بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นโล่หรือจะเป็นเกราะป้องกันตัวของเราประการถัดมา ซึ่งจะเป็นเกราะ ที่จะใช้ การกระทำ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้ถึงโล่ชนิดต่างๆซึ่งเป็นอัซการ์ที่ใช้คำพูดหรือใช้ดุอานะครับแต่หลังจากนี้จะเป็นลักษณะของการงานที่ใช้การกระทำและการงานประการแรกที่จะเป็นโล่ป้องกันตัวของเราให้พ้นจากความชั่วร้ายทั้งยินทั้งชัยฏอนทั้งมนุษย์นะครับนั่นก็คือศอลาตุลฟัจริฟีญะมาอะตินนะครับนั่นก็คือการอ่านละหมาดซุบฮ์พร้อมกันกับญะมาอะห์ในที่นี้หมายถึงที่มัสยิดนั่นเองโดยที่เชคอธิบายบอกว่า สิ่งที่เราจะได้รับนั้น ก็คือศอลาตุตตะฮซีนีมินชยาตีนินจินนิวัลอินส์นะครับนั่นก็คือการละหมาดซุบฮ์พร้อมกับญะมาอะห์จะเป็นละหมาดที่จะป้องกันตัวของเราให้พ้นจากชัยฏอนชัยฏอนที่อยู่ในรูปของยินและชัยฏอนที่อยู่ในรูปของมนุษย์นั่นเองนะครับซึ่งมีหะดีษอยู่บทหนึ่งที่ท่านอิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้บันทึกเอาไว้เป็นหะดีษที่รายงานจากท่านยุนดุบอิบนุอับดุลลาห์อัลบะจาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันศ็อลลัศซุบฮะฟีญะมาอะห์ผู้ใดก็ตามที่ละหมาดซุบฮ์พร้อมกับญะมาอะห์ฟะฮุวะฟีซิมมะติลลาฮิคนคนนั้นเขาอยู่ในการคุ้มครองของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะลายัตลุบันนะกุมุลลอฮุฟีซิมมะติฮิบิชัยอินฟะอินนะฮูมันยัตลุบุฮูมินซิมมะติฮิบิชัยอินยุดริกฮุซุมมะยะกุบบุฮูอะลาวัจฮิฮิฟีนาริญะฮันนัมหะดีษบทนี้บรรดาอุลามะอธิบายไว้มีสองความหมายฉะนั้นเมื่อความหมายทั้งสองความหมายนั้นไม่ขัดกันบรรดาอุลามะจึงบอกว่าหะดีษบทนี้บ่งชี้ถึงทั้งสองความหมายครอบคลุมทั้งสองความหมายความหมายแรกหมายถึงผู้ใดก็ตามที่รักษาละหมาดซุบฮ์พร้อมกับญะมาอะห์คนคนนั้นจะอยู่ภายใต้การคุ้มครองการดูแลหรือการคุ้มกันของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นใครก็ตามอย่าได้พยายามที่จะทำร้ายคนที่รักษาละหมาดญะมาอะห์รักษาละหมาดซุบฮ์พร้อมกับญะมาอะห์อย่าได้ข่มเหงเขาเพราะผู้ใดก็ตามที่ข่มเหงคนในลักษณะเช่นนี้นั่นแปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะลงโทษเขาและเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาจะลงโทษเขาเขาไม่มีทางที่จะหลีกหนีการลงโทษของอัลลอฮฺตะอาลาไปได้และเมื่อถึงวันกิยามะฮ์อัลลอฮฺตะอาลาจะลากคนคนนั้นโดยการที่ให้ใบหน้าของเขาคว่ำอยู่ในนรกยะฮันนัมความหมายที่สองเป็นความหมายที่ครอบคลุมถึงความหมายนี้ด้วย ท่านรอซูลหมายความว่าใครก็ตาม นะครับอัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้ให้เรารักษาละหมาดซุโบฮ์ฉะนั้นเราอย่าได้ละทิ้งการละหมาดซุโบฮ์อย่าได้ทอดทิ้งการละหมาดซุโบฮ์เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราทอดทิ้งการละหมาดซุโบฮ์นั่นแปลว่าเรากำลังทำลายสัญญา สายสัมพันธ์ระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเป็นเช่นนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษคนคนนั้นและจะไม่มีใครหน้าไหนที่จะหลีกหนีไปจากการลงโทษของอัลลอฮฺตะอาลาได้และเมื่อถึงวันกิยามะห์เขาจะถูกลากในนรกในสภาพที่ใบหน้าคว่ำอยู่ในไฟนรกญะฮันนัมคราวนี้ สาเหตุที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ระบุเฉพาะละหมาดซุโบฮ์เพราะอะไรพี่น้องเพราะหนึ่งละหมาดซุโบฮ์เป็นละหมาดที่จะต้องใช้ความพยายามอย่างมากเป็นละหมาดที่ยากลำบากซึ่งคนธรรมดาทั่วๆไปจะไม่สามารถที่จะรักษาละหมาดนี้ได้สองคนที่รักษาละหมาดซุโบฮ์พร้อมกับญะมาอะห์เป็นลักษณะหนึ่งของคนที่มีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคราวนี้เชคท่านอธิบายต่อมาพี่น้องเชคอธิบายบอกว่าวะมะอะนัลหะดีษนะครับส่วนความหมายของหะดีษบทนี้นะครับเชคบอกมันศ็อลลัศซุบฮะคอลิซอตันลิลลาฮิฟีวักติฮามะอันญะมาอะห์ตามหะดีษรอซูลบอกใครก็ตามที่ละหมาดซุโบฮ์พร้อมกับญะมาอะห์เชคอธิบายบอกว่าในที่นี้หมายถึงคนที่จะได้รับรางวัลที่จะได้รับการปกป้องในหะดีษบทนี้คือคนที่ละหมาดซุโบฮ์ในสภาพที่มีความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าที่เขาลุกขึ้นมานะ เขาลุกขึ้นมาเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์ไม่มีสิ่งอื่นไม่ได้หวังการชื่นชมไม่ได้หวังให้มนุษย์เห็นในสิ่งที่เขากระทำเลยแต่ทำเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาสองเขาละหมาดในเวลาพร้อมกันกับญะมาอะห์ใช่ไหมครับฟะฮุวะฟีอามานิลลาฮิวะอะฮดิฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ใครก็ตามที่ทำเช่นนี้ได้เขาจะอยู่ในการคุ้มกันของอัลลอฮ์ เขาจะอยู่ในคำสัญญาของพระองค์เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาสัญญาว่าพระองค์จะรักษาและปกป้องคนคนนั้นแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาสัญญาว่าใครก็ตามที่รักษาละหมาดซุโบฮ์ เขาจะเป็นชาวสวรรค์ฉะนั้นคนที่รักษาละหมาดซุโบฮ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจพร้อมกันกับญะมาอะห์คนคนนั้นอยู่ในการคุ้มครองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคำสัญญาของพระองค์ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์วะมะนะลายัตลุบันนะกุมุลลอฮุฟีซิมมะติฮิบิชัยส่วนคำพูดที่ท่านรอซูลพูดไว้เมื่อครู่นี้หมายถึงอะไรพี่น้องเชคอธิบายบอกว่าอันนะฮยุอัมมายูจิบุมุตาลบะตัลลอฮิวะฮุวะตะอัรุดุบิมักรูฮินลิมันศ็อลลัศซุบฮะหมายความว่าประโยคนี้หมายถึง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามไม่ให้เรากระทำสิ่งใด ห้ามไม่ให้เรากระทำสิ่งใดที่ทำไปแล้วจะทำให้เราได้รับการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะเพราะหนึ่งละทิ้งละหมาดซุบฮ์ร่วมกันกับญะมาอะห์สองทำร้ายหรือล่วงละเมิดหรือทำไม่ดีต่อคนที่เขารักษาละหมาดซุบฮ์พร้อมกันกับญะมาอะห์นี่เป็นการกระทำที่จะทำให้เราได้รับการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมานายุดริกฮุยะนีส่วนความหมายของคำว่ายุดริกฮุแปลว่าเมื่อเราละทิ้งละหมาดซุบฮ์หรือเราตั้งใจที่จะทำร้ายคนที่เขารักษาละหมาดซุบฮ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยยุดริกฮุหมายความว่าไมยะตุลุบุฮุลลอฮุลิลมุอาคอซะใครที่ทำเช่นนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะลงโทษเขา ลิตัฟรีติฮิฟีฮักกิฮิวะฟีลกิยามิบิอะฮดิฮิยุดริกฮุลลอฮ์นั่นก็เพราะการที่เขาละเลยและก็เพิกเฉยต่อหน้าที่ที่เขาจะต้องรักษาหน้าที่คืออะไรตื่นขึ้นมารักษาละหมาดซุบฮ์พร้อมกันกับญะมาอะห์แล้วก็ละเลยต่อสิทธิที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เขารักษาก็คือเขาละเมิดต่อใครละเมิดต่อคนที่เขารักษาละหมาดซุบฮ์พร้อมกันกับญะมาอะห์เพราะนี่คือคำสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายุดริกฮุลลอฮ์อัลลอฮฺตะอาลาจะลงโทษคนคนนั้นอิซลายะฟูตุมินฮุฮาริบุนวะฮุวะละฮูตอลิบุนเชคบอกว่า ฉะนั้นผู้ใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษเขาจะไม่มีผู้ใดหน้าไหนที่สามารถที่จะหลีกหนีหรือจะวิ่งหนีไปจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แปลว่าต่อให้เขาหนีพยายามหนีเพียงใดสุดท้ายแล้วอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ก็จะลงโทษคนคนนั้นเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะติดตามการกระทำของคนคนนั้นอันเนื่องมาจากการที่เขาได้ละเมิดต่อคำมั่นสัญญาที่เขาให้ไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคำสัญญาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงสัญญาเอาไว้นั่นเองและเชคก็พูดในตอนท้ายบอกว่าวันซุรลิมันฟาตัตฮุกัยฟะยะตะกัดดะรุยามุฮูดังนั้นเราลองมองสิลองมองดูคนที่เขาพลาดการลุกขึ้นมาละหมาดซุบฮ์พร้อมกันกับญะมาอะห์ว่าวันนั้นของคนคนนั้นจะมีความขุ่นมัวเพียงใดวัลอักซ์วะฮุวะมุชาฮิดุนมะฮซูซุนและในทางตรงกันข้ามสำหรับคนที่รักษาการละหมาดซุบฮ์พร้อมกันกับญะมาอะห์ด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยว่าคนคนนั้นในวันนั้นของเขาเนี่ยเขาจะมีความปิติจะมีความผ่องใสแค่ไหนซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคนที่เขาทอดทิ้งหรือละทิ้งการละหมาดซุบฮ์พร้อมกันกับญะมาอะห์วะฮุวะมุชาฮิดมะฮซูสและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นกัน ได้ทุกวันและเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้แปลว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงและเราเห็นจริงๆเพราะคนที่ลุกขึ้นมาละหมาดซุบฮ์พร้อมกันกับญะมาอะห์ในวันนั้นจะมีแต่ความสุขจะมีแต่ความสบายใจอัลเลาะห์ตะอาลาจะช่วยเหลือการงานต่างๆของเขาเมื่อเขากลัวสิ่งใดอัลเลาะห์ตะอาลาจะปกป้องเขาแต่สำหรับคนที่เขาพลาดการลุกขึ้นมาละหมาดซุบฮ์พร้อมกับญะมาอะห์ วันนั้นจะมีแต่ความยากลำบากจะมีแต่ความยากเย็นเรื่องง่ายๆจะกลายเป็นเรื่องยากเรื่องที่เขาเคยรอดพ้นกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นได้รับกับอันตรายเพราะการที่เขาไม่ได้รับกับการคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายการงานนี้เป็นการงานที่เราทุกคนจำเป็นจะต้องรักษาและเป็นการงานที่ง่ายดายและการงานนี้แหละจะเป็นการงานที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องตัวของเราและก็ครอบครัวของเราให้รอดพ้นจากความชั่วร้ายของยินของชัยฏอนและชัยฏอนทั้งในรูปกายของยินและชัยฏอนทั้งในรูปกายของมนุษย์นั่นเองขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องและคุ้มครองพวกเราศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม